ค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ หก เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ สอง ครั้งค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ยี่สิบแปด สตางค์ เช้านี้ปรับขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ และสปอตโกลนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นเนื่องจากค่าเงินบาทมีการอ่อนตัวลงนะคะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามสี่จุดเก้าศูนย์ห้า ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามเจ็ดหนึ่ง ค่ะ บวกขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ